วิชาการงานอาชีพ เรื่องงานเกษตร ตอนการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์เป็นการบำรุงรักษาดูแลสัตว์ให้เจริญเติบโต เพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเลี้ยงไก่เพื่อให้ได้เนื้อไก่ ไข่ไก่ และขนไก่ค่ะ การเลี้ยงเป็ด เพื่อให้ได้เนื้อเป็ด ไข่เป็ด และขนเป็ด การเลี้ยงโคนม เพื่อให้ได้น้ำนม การเลี้ยงสุกร เพื่อให้ได้เนื้อหมู การเลี้ยงแพะ เพื่อให้ได้น้ำนมแพะ เนื้อแพะ นี่ก็คือตัวอย่างของผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์ค่ะ เด็กๆล่ะคะ ในชุมชนของเด็กๆ มีการเลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง บอกครูนกเล็กหน่อยสิคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ บางชุมชนพบเห็นการเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงสุกร หรือเลี้ยงปลาอยู่ในชุมชน และนี่ก็คือผลผลิตจากการเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมสนุกๆกันดีกว่าค่ะ ภาพใดเป็นผลผลิตจากไก่ เฉลยภาพที่สองค่ะ ภาพใดเป็นผลผลิตจากสุกร เฉลยภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพใดเป็นผลผลิตจากเป็ด เฉลยภาพที่สองค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วพบกันในตอนต่อไปค่ะ